อนกลางใช่ไหม เมเปิล ดูไว้ดูไว้ดูไว้ ผมอัดอัดคลิปแล้วทำคลิปไว้ลงไว้ลงเฮ้ยรอรายงานได้เลย มีคอนเทนต์แล้ว ย้อนกลาง อ่าคะแนนจะหมดละ ที่แน่ๆ จะแอน จะแอนวินอ่ะ เตรียมตัวแบนแล้วอ่ะ หนึ่งคนละ อ้าวเฮียเทพ เฮียเทพเข้าไม่ทันเหรอ อุ้ยฟอร์เรน เมย์เล่นแต่ฟอร์เรนนั่นนะเมย์ มนลดาสวัสดีครับมนลดา เออ
Shall we fly to the sky?
หาวแล้ว เฮ้ย เอ็งอย่าบอกว่ามัน เอ เอฟ เค แล้วว่า
Only tell me what I need to know.
ยอนเดินนะ เอ้ยไม่ใช่แน่เลยบอทแน่เลยเนี่ย
Sunset, the clear water of the deep sea. Both are beautiful.
แชท เดี๋ยวผมไปกลางก็ได้งั้นนะ
Only tell
รอแป๊บนะ
what I need to know.
เฮ้ยเอ้ยจะแอนเก็บเลยเดี๋ยวผมกลับบ้าน เก็บเลือดไปเลยเก็บเลือดไปเลยตัวละโอ้ โอเค
The red clouds of sunset,
Our Dragon Lane Tower is under attack.
the clear water of the deep sea. Both are beautiful.
เข้าได้ไหมนั่น
Dragon and Slayer have appeared.
The phoenix has left the clouds.
โอเค
Dragon has been
Bullets won't miss now.
มันน่าจะขึ้นไปแกงบนเอาฟ้าได้เลย ป่าล่างเอาให้หมดเลย ยอนยังไม่มา
What I need to know.
โอ้
One last.
โดนว่ะ เรายังแรงไม่พอ ฟาร์มไปก่อน ตอนนี้ย้อนกลางและย้อนหลุดด้วยประเด็น
The deep sea is beautiful, but I want to return to the cloud tops to sleep.
เล่นเกมอยู่ชาร์จแบตด้วยเนี่ย จะเล่นเหรอ หืมเล่นไหม ยอมไหมยังวะ
I heard the ocean's champion is strong.
ส่งของขวัญไปแล้ว ตุบ เก้าสิบสาม
Our middle lane tower is under attack.
เหลือเก้าสิบสาม ครั้ง
The phoenix has left the clouds. Let's see what's to offer down here.
ไปนะระหว่างนี้เราไปนะ
I heard the ocean's champion is strong, but I'm stronger.
ทำบนก่อน
Our middle lane tower is under attack.
The phoenix has left the clouds. Let's see what's to offer down here.
บนแตกอะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Clouds of sunset, the clear water of deep sea.
Our middle lane tower is under attack.
เมื่อกี้เพิ่งได้สองดาว
Protection!
อืม เฮ้ย เราจะจบภายในห้านาทีหรือ
Our Slayer Lane Tower is under attack. Our base tower
อย่าเพิ่งเลยเพิ่งเพิ่งกลับมาก่อนเมื่อ สักครู่เอง
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath. Enemy double kill.
อุ้ย ยังไม่มีดาบช็อตเลยอะคิดดู ไอแวน อืม แบตยังไม่เต็มเลย ปวดแขน อ้าว ดูตังค์ดิ ห่างกันห้าพัน เอา
The Phoenix has left the clouds. Let's see what's to offer down here.
ทำไมอ่ะ ย้อนเวทเหรอ
Shall we fly through the sky?
ถามจริง แล้วมันยิงเข้าเหรอ
Only tell me what I need to know.
อืม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอืม ฉลาด คอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะอยู่ไอ้บ้านแดงอ่ะ มันไม่ขึ้น
Oh yeah!
ลุย ฟาร์มของแป๊บ
My bullets hurt!
ตกมันอยู่คลอง เปลี่ยนศูนย์ให้เป็นหนึ่ง เพื่ออะไรนะโฟโต้ อ๋อ รอเลยรอเลยโต้
Only tell me what I need to know.
เดี๋ยวพี่ทำให้ดู เดี๋ยวใช้ติคิวด้วย อ๋อ ได้ต้องชนะตอนนี้
The red clouds of sunset, the clear water of the deep sea. Both are beautiful.
เมื่อกี้ได้สองดาว อุ้ย มันอยู่ในพุ่มอะ หลอกล่อมันเฉย
Shall we
เอาสแต็ก
fly through the sky? I heard the ocean is
โอ้ทำไมตายไปจังอะ
but I'm strong.
นั่นตอโร่นะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมามาไงวะ ดูแต่คนอื่น ดูแต่คนอื่น ไม่อะ ไปดู ดูนี่สิ ไม่เป็นไรคนไทยไฟเดียว โอ้คนนั่งเยอะตั้งแยะ ไม่โดนใครเลยหรอ
The phoenix has left the clouds.
คนเยอะนะเมื่อกี้
Let's see what's to offer down
ลูกตาสวัสดีครับ คนเยอะมากครับ แต่มันไม่โดนใคร ไม่โดนใคร เฮ้ย อ่านเมนแป๊บเดียวเอง เห็นตัวหนังสือขึ้นมาอ่านตาเข้าไปอ่านนี้เลย เรียบร้อยเลย เจอใครฆ่าไปวะเอ้ยเจอใครคิววะแวน เขาเรียกว่าใส่ใจเกิน เมอร์รี่สครับเมอร์รี่ เดี๋ยวเจอกันในบ้านแดงนะบ้านแดง เปิดเลขที่บ้านแดงนะครับ อืมลูกตาได้ไหมครับ ก็ เฮียเทพ
The deep sea is beautiful, but I want to return to the cloud tops to sleep.
เฮีย เทพตาหน้าเข้ามานะ มับ
An enemy has been defeated.
โห แรงจังอะ
I heard the ocean's
เอาเลือดแป๊บ
but I'm stronger.
เลือดขึ้นด้วยอะ เลือดผมเนี่ย โอ้ยมา ได้ปะไม่ได้หรอ นี่ตีเล่นๆก่อนอีฟสวัสดีครับ ได้ชนะไปต่อ ไว้รถมาเลย เนี่ยของได้นาวิวมีของแล้ว
Phoenix
ตึ๊บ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 
My bullets won't miss.
เตรียมตัวเลยพวกเอง งดจับทอนหนึ่งอาทิตย์นะครับ เรา F เอฟ ซี ทอน ต้องงดดูไปก่อนนะครับ ในตัวอื่นแทน เทพทอนยังไม่มานะ อืม เงินต่างกันหรอกแวนเราของเท่ากันนะ แวนจะไม่มีสิทธิ์พูด คอมเมนต์ที่ YouTube อะเอ้ยบ้านแดงขออีกทีหนึ่งมันไม่ขึ้นไม่ขึ้น อืม
Has destroyed a tower. Nice assisting. An enemy has been defeated. Ace.
น่าไปต่องั้นถ้าผมเล่นด้วยอย่างนี้
Gordium.
มาโต้มาเหอะ โต้มาเหอะ ผมเอาทอนเข้ากระป๋องไปนะไม่ใช่เข้ากระป๋องเข้ากระป๋องเหล็กเหล็กเมโลอะ แล้วก็เอาหินเอาอิฐทับอะอิฐแดงทับไปเลย เฮ้ยตอนนี้เราชนะว่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งดีใจสงครามยังไม่จบ เฮ้ยยื้อยื้อยื้อตรง ยื้อตรงนี้ไว้ก่อนได้ปะสองคนเนี่ยเดี๋ยวตีคองแป๊บ โซนไว้ให้หน่อยนะ ไม่ลอยเนี่ย โอเค โตโร่ขอบคุณครับ ต้องไปทำบนหน่อยป่ะ เดี๋ยวผมมาโฉบไปบนแป๊บ อ้าว ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ
I need to know.
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ อีฟ ไปโฉบแป๊บ อ่าแล้วตรงกลางอ่ะ
The red clouds of sunset, the clear water of the deep sea. Both are beautiful.
เนี่ย คิดไปดิคิดไป เราวิวตึงขนาดนี้ใช่ไหม เคลียร์ตัวนี้แป๊บนึง เดี๋ยวเล่นบนต่อนะ บนไอ้นั่นกำลังเข้ามะม่วงมันม่วงดิ เอาสามทางก่อน แต่ตาย่ามันทำผมไว้ตอนต้นเกมผมยังจำได้ขึ้นใจ
The ocean's champion is strong.
อืม ขึ้นใจ จำได้แบบขึ้นใจ ชนะแล้วเว้ย คอนเทนต์ย้อนกลางชนะ มาดิ เออ เออ